เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรข้างบนอะ
โอเค
อยู่ในไหน
อยู่นี่
โอ้อยู่ข้างหลังนั่นเหรอ
หนึ่งทุ่มไอ้แต่เบา
แล้วเราปีนบันไดนี้เอาไหม
ไม่เอาไม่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 
ลูกหัวไหม ลูกหัวจระเข้
ไม่
มาก็จะไปไหม
น้องมุกมา น้องมุกมาที่ไหนคะ
มาที่สวนสัตว์
สวนอะไรนะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
มีลิงค่ะ
มีลิง
ตังก่อนครับ มีตังค์หรือเปล่า
มีตังค์หรือเปล่า เอ้า
ยังไม่แล้ว
มีตังค์หรือเปล่า
ไม่เอาไปเดินแล้ว
แล้วจะไปสวนสัตว์ แล้วไม่มีตังค์ไหนอยู่ตรงไหนสวนสัตว์อ่ะ
เอาเดินมาเลยค่ะ
เดินไปเลยค่ะ
มีป้ายอยู่ตรงนั้นนะ
อะไรนะ
พาไปชมสวนสัตว์หน่อยค่ะ
แล้วน้องนำไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ยังร้องอยู่อ่ะ ยังร้องอยู่
น้องมุกเดี๋ยว น้องมาที่ไหน
มาที่สวนสัตว์
ที่จังหวัดพังงา
ที่จังหวัดพังงาสวนสัตว์
มากับใคร
มากับไฟฟ้ากับพี่เล็กกับพี่ใจ กับโปโน่
โอ้ย เอาไม่ได้มากับหลายคนนะกับอีเล่
กับสายฟ้ากับ
อุ้ยไป เราไปดูกัน
นี่ของ
ไหน พาไปดูสิ
ในกระรอกไหนดู
จระเข้เอาไม่ใช่กิ่งไม้
ถ้ามันออกได้ก็ออกได้นะนะ
กระรอก
พญากระรอกดำเอาไปไหนอ่ะ
กระรอกด
บนนี่หางมันออกมาแล้วนี่
ำกระรอกด
มันขบไป
ำกระรอกดำเดี๋ยวโฟกัสก่อนกระรอกดำมองไม่เห็นกระรอกดำโอเคอุ้ยนกอะไรอะนกเงือก นกเงือก
นกเปื้อนสองตัว
ไม่ใช่นกเงือก นกเงือก
นกเปื้อนสองตัวอยู่ข้างตรงนี้อยู่ข้างล่างตัวนั้นอยู่ข้างบน
นกเงือกกระโดดได้ด้วยนะ ไปไหน เดี๋ยวไปไหน อะไรนะ ดูกวาง
นกจอก
นกอะไรเนี่ย นี่คือ นกปีกลายสกอต อุ้ยตัวอะไรอะ
น้องระวังมดค่ะ
เลี้ยงอะไรนะ
เลี้ยงผา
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 ดูเลยเลยมุกใหญ่เลยเด้อดูมุกใหญ่เลยเด้อระวังมดเด้อมดแดง
ขึ้นยืน
เห็นไหม
สวัสดีเลี้ยงผา
ไปขี้ไหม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 
ชื่อไง น้องมะลิ
ไปไหนน้องมุกไปไหน
ค่ะ นี่ค่ะ
นกกวักมือ
นกปักมือ
<laughs> นี่นกอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไหน
ไม่มี
ไหน
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยกรงเนี้ย ไปกรงอื่น นู่นกรงนู้นมี
นี่มาเร็วนกนี่นี่นี่
นกอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่มีชื่อเหรอ มีชื่อไหม ใครรู้บ้างว่าชื่ออะไร
ชื่อนกเสือโจ้
นกอะไรเนี่ย
นกเสือโจ้
ฮะ อะไรนะ
นกเสือโจ้
นกเจี๋ยโจ้อะไร <laughs> ต่อไปเราจะไปไหนกันอีก เราจะไปไหนกันอีกคะ นกอะไรนะ
นกเสือโจ้
ผมรู้ว่านกกาวาว ไหนไปดูซิว่ามีหรือเปล่า เห็นป้ายนะนกกาวาวอ่ะ โอ้นี่ไง กาวาวตาแดง แต่มองไม่เห็นอ่ะ แต่ฟ้าซูมแล้วมองไม่เห็นอ่ะ น้องต้องเดินตรงที่ทางเดิน
อย่าไป
น้องดูทางด้วย
อะไรอะเธอ
น้องเดี๋ยวน้องยังไม่แนะนำเลยน้องชื่อน้องอะไร
มุกดา
น้องอะไรนะ
มุกดา
น้องมุกดา
เดินดีๆนะ
น้องมุกดาเดินดีๆนะ ตกล่องพลัดเลยนะ
ดูทางโน้นนะ ดูนู่น
ถ้าเดินไม่ดีนี่ลูกขนุนตกใส่เลยนะ ลูกขนุน ลูกใหญ่ อุ้ยกรงนู้นมีอะไรอะ กรงนู้นมีอะไรอะ ไปดูซิ ไปดูซิมีตัวอะไรอะ มีตัวอะไรอะน้องมุก อุ้ยเม่น อุ้ยเม่นแล้วตัวมันสลัดขนไปไหนหมดแล้วน่ะ
ขนมันไหน
โอ้สลัดขนไปไหนหมดแล้วอะ
มันเก๋แล้วไหมนั่นตุ๊กแก
ไหน
นั่น นี่บนหัวแม่
ไหน
นั่นบนหัวแม่
ไหนตุ๊กแก
นั่นตุ๊กแกนะ
อ๋อ เรามาดูตุ๊กแกครับสวนสัตว์ โอ้สวนสัตว์ที่นี่เอาตุ๊กแกออกมาข้างนอก อุ้ย ไม่สู้นะตุ๊กแกอะ
ชาโคเลยเธอ
ตัวอะไรอะ หมี หมีขอ
น้องนี่มันหันหน้ามาแล้ว ปลานี่มันหันหน้ามา
อุ้ยหมีขออุ้ยน่ารักจัง
ตัวอะไรตัวอะไร มีขอ
ไหน
ตัวอะไรคะหันไปบอกสายฟ้าตัวอะไร
ตัวอะไรนะ
หันไปบอก
ไหนบอกหน่อยตัวอะไร
ถูกหมูหมีแล้ว ถูกหมูหมีแล้ว
หันมามองแล้วมันหันมามองไหม
หมี
ถูกหมูหมีแล้ว
โอ้ยหมีขอ
มันหันมามองแล้วมันหันมามองไหม
ถูกหมูหมีแล้ว
น้องหันมามอง
ถูกหมูหมี
ว้าว
นี่น้องดูเร็ว
อุ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายมีคอก่อน
ไปตรงไหนอีกแล้วต้องไปตรงไหนอีก
เดินเองนะคะ ไม่ได้ไปดูตรงนี้
ไปไหนก่อนอะ ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้น้อง ตรงนั้นเราไปไม่ได้มีร่องน้ำอยู่ อุ้ย ลูกขนุนจะตกใส่หัวไหม
ไหนลิงเดิน
ทำท่าลิงก่อน ไหนลิงทำยังไงนะ
หันหน้ามาด้วยค่ะหันหน้ามา
ทำปากด้วย อุ้ย อุ้ย
ทำท่าลิงแล้วเดินไปหาลิง เอาทิชชู่มาเอาทิชชู่มา
ลิงอยู่ไหนเอ่ย
หันหน้าหาแต่ว่าทำท่าลิง ระวังขี้เทือก
อะไรคือขี้เทือกเหรอ อุ้ย อุ้ยเพื่อนน้องมุก อุ้ยเพื่อนน้องมุกหรือเปล่า ไหนมันทำยังไงนะ มันทำยังไงนะ
มันทำยังไงน้องมันทำยังไงเมื่อกี้ แต่งหน้าแต่งตา เพื่อนน้องไหม
เพื่อนน้องเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อันนั้นเบบี อันนั้นเบบี
อันนี้คือลิงอะไรครับ
อันนั้นเป็นแม่ของลูก
ลิงกัง นี่ลิงกัง อันนี้ลิงอะไรเนี่ย ลิงมุกดา ลิงมุกดา
ไอ้เจียว ไอ้เจียวนาย ลิงตีนนี่ เนี่ยเห็นไหมน้องลำไย น้ำลายยายอย่าย้อย น้องลำไย
ลิงเสน
ส
วัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี นี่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 สวัสดี น้องอะไรนะ น้องชื่อน้องอะไรนะ
น้องเบบี
น้องเบบี
น้องลำไย ใส่บ้า
ว้าวสงสาร
เขาบอก นี่ บอกว่าเรียนอะไรอ่ะ
นัวมองน้องอยู่อะนัวลิงมองน้องอะ ลิงมองน้องอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิงก่อน
<laughs>
นี่ลิงอะไรเนี่ย
ลิงกัง
ลิงกัง เนี่ย อะไรเนี่ย แต่บ้าลิงสองตัวนะ แต่บ้าลิงสองตัวเนี่ย
ไหน
ลิงเสน
ชื่ออะไรนะอย่าเอานิ้วเข้าไปนะ
ลิงเก๋
ไม่ชื่ออะไร
ลิงเก๋
ลิงเสน แล้วมีชื่อไหม ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ดึงเผือน
เอาอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกัน เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้มีมวยแล้วมีมวยแล้ว ต่อยข้ามกง นี่ครับมวยกงครับ มวยกงมวยกง มวยกงนะครับ เอาไงอ่ะสองอ่ะสองอ่ะ หรือจะสู้ครับหรือจะสู้ตีนนี่ดูดีเอาตีน สู้เปล่าสู้เปล่าเอ้ยเอ้ย โดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเคลียร์เลย
อ้าว ตอนนี้ครับมีมวย ข้ามกงกันแล้วครับ สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม เอาตีนเอาตีน โดนเข้าไปโดนแน่โดน ฝ่าเท้าอรหันต์
เอาจับเลยจับเท้ามาเลย
นี่ตรงเนี้ย
คนละพันนะนู่นหลิงเส้นนี่หลิงกัง
กับแม่ลูกกับแม่เนี่ย
ไหนลูกกับแม่
นี่ไงอันนั้นแม่นี่ลูก
Shake hand เดี๋ยว ฮัลโหล
ลูกกับลูก
โนโน
ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ
สั่งเธอไปไม่ได้ มันเละตุ้มเป๊ะเห็นไหมจำพร เอาซะบ่าย 3แล้วรีบเดินซะ
ไหนกรงนี้มีอะไรน้องมุก
นู่นนู่น อย่าไปทางนั้นเถอะ
กรงนี้มีอะไรอ่ะ
กิ่งไม้นะไม่ได้ไปไม่ได้มันเละเทะ
ไก่ฟ้าหน้าเขียว เอาเรามาดูกันว่าไก่ฟ้าหน้าเขียวหรือเปล่า นี่คือไก่ฟ้าหน้าเขียวเนี่ย
แตงกวา
ไก่ฟ้าหน้าเขียว
เรียกแล้ว
ไม่เขียวอ่ะ
หน้าแดงหมด
ไม่เขียวสักหน้าเลย ตอนนี้KRUSAIFAนะครับอยู่ที่สวนสัตว์พังงานะครับ พาน้องมุกมา ดูสัตว์ ก็มีอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ ที่นี่ก็ธรรมชาติดีนะครับยุงเยอะดีเอาไม่ใช่ เดี๋ยวดูน้องมุก น้องมุกอยู่ไหนแล้วน้องมุก น้องมุกอยู่ไหน <laughs> เดินไม่ดูทางเลย เฮ้ย มาดูกรงครับกรงใหญ่ครับตรงนี้ ตรงนี้กรงใหญ่ ชะนีที่ตรงนี้มีชะนีครับตรงนี้ นี่มีชะนีนี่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  วูบวูบวูบอยู่ครับ ดูอีกกรงหนึ่งท่านั่งเซ็กซี่ครับ
ห้ามเข้าใกล้บริเวณกรงลิง ลิงนี่ อันนี้ลิงจัง ไม่ชะนีก็ชอบ
ชะนี
ดู
นี่ชะนีครับ
ดูที่ชะนีนั่นลิง
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน
นั่นมันดุไหม
วูบวูบวูบ
มันนี่เลยเดียวอ่ะ
ไอ้นุ่นชะนีธรรมดา ไอ้นี่
ไม่ไอ้นี่ชะนีนักอันนู้นชะนีธรรมดา
อ๋อไม่ชะนีธรรมดาทั้งคู่เลย
เอาแล้วครับตอนนี้เถียงกันแล้วครับ
ธรรมดา
ไอ้นุ่นชะนีใส่ไข่
ชะนีใส่ไข่ว่าเธอ
มีชะนีธรรมดาแล้วก็ชะนีใส่ไข่
อันนั้นพิเศษใส่กล้วย
ใส่กล้วยอะไรอันนั้นใส่กล้วย ใส่กล้วยใส่นมดูสี ครับ ไหน โอเคไป ไปตรงไหน วิ่งเลย วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ นั่นใครอะ ใครอะ อ๋อ เฮ้ยกรงนี้โอ้ย นี่นาคหรือเปล่านาค มาแล้ว
กินเนี่ยบอกก็กินแล้ว
นาคมานาคมาถอยแล้ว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 มาดูนาคเร็ว นาค
อยู่ตรงนี้
เฮ้ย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 จิมมี่ไม่กลัวมันงับนิ้วเอาไหมอ่ะ
อุ้ยมันกระยับมันกระยับโค้งนี่นะ
นาค
ไม่มันเล็ก
โอ้ยนอน โอ้ยเพื่อนของไอ้นั้นหรือเปล่า ส้มขาม เพื่อนของส้มขาม นี่คนอยู่ฝั่งนี้ น่าจะได้ยินเสียงฝั่งนู้นก็เลย มอง อ๋อฝั่งนี้นี่ นาคนี่ นาคใหญ่ขนเรียบ นาคเล็ก เล็บสั้น ไหนอะ นาคเล็บสั้นอยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอนาคเล็บสั้นอุ้ยนาคยืน นาคยืน อุ้ยโฟกัสไม่ทันนาคยืน
นาคยืนแบบนี้
นาคยืนแบบไหน <laughs> เหมือนเลย ยืนยืดคอเหมือนเลย นาคทำอะไรอ่ะ อุ้ยนาคมีเสียงอ่ะ โอ้นาคมาแล้วนาคมาแล้ว ไหนเนี่ยกล้องหาไม่เจอ โอ้นี่อยู่นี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 ่
แล้วล่ะไปเลยกันละ
ไปแล้ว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 ตาลายแล้วตอนนี้ตาลายแล้ว
วันนี้
นั่นไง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 ทุกคนนั่นไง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  โอ้สวัสดี
ไม่มีนี่ อันนี้ไม่มี
จ๋า
ไปตรงนู้น
เดี๋ยวให้ยืนก่อนนี่ ไม่ยืนแล้ว ยืนโชว์หน่อยแล้ว ยืนแล้ว สวัสดีเพื่อน นี่มันยืนอยู่น้องมันยืนอยู่ โอ้นี่มีเด็กๆมาดูกัน เยอะอยู่วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เด็กๆมาดู ผู้ปกครองพาเด็กมาดู แล้วก็จะดูบรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆก็จะเป็นต้นไม้ โอ้เยอะอยู่ครับต้นไม้นี่ต้นสูงใหญ่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนี่ฝั่งนู้น น้องมุกไม่รู้ไปไหนน้องมุก อยู่ไหน น้องมุกอยู่ไหนยกมือหน่อย <laughs> กรงนั้นอะไรอะ อะไรอะกรงนั้นอะไรอะ อะไรนะ
แมวดาว
แมวดาว นี่ไงแมวดาวอยู่นี่ไง
มันนอนอยู่แมวดาวนอนอยู่นู่น
มันนอนอยู่อ่ะ
อ๋ออยู่ข้างใน
ตั้งแต่มันเย็นอ่ะ
มามดไอ้ยุงขบแล้ว
นอนอยู่ แมวดาวแมวดาว
มามองไม่เห็น
กรงนี้คือชะมด ชะมดเป็นตัวยังไงเนี่ยมาดูสิน้องมุกดูสิ
หลับอยู่เห็นไหมสองตัวแหงหางป้อง
นี่สายฟ้าเร่งแสงให้เห็นนี่
สองตัว
ชะมดนอน สองตัว นอนกันอยู่สองตัว
มันจะเดินเองเหรอ
ส่วนนี้ชะมุกเนี่ยชะมุก โอ้ยตอนนี้น้องขึ้นไปดูอะไรอะ บ่ออะไรอะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
บ่ออะไรอะ
มาเร็วมาเลย
ตัวอะไรอะน้อง มีหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยกลัว โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มาก
ตัวใหญ่ นู่นอยู่ข้างล่างเห็นยังเห็นไหม
ไอ้ยา
นั่นน่ะ ไม่เอาตัวใหญ่มาก
มันหายใจอยู่นี่
ตัวใหญ่ไหม
นี่ไง
นี่ป้ายมัน
จระเข้น้ำเค็ม
ตัวก็
น้องเกม
Saltwater crocodile
นี่ทำไมไม่มีตัวแรกอ่ะ
อิ่มแล้วแสดงว่าอิ่มแล้ว อะไรนะ
นอนนิ่งเลย
ตัวแรกอ่ะ
ตัวสีอะไรน้องน้องเห็นไหมตัวสีอะไร ตัวสีดำ
ตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรข้างบนอะ
โอเค
อยู่ในไหน
อยู่นี่
โอ้อยู่ข้างหลังนั่นเหรอ จระเข้ตัวใหญ่ไหม
นู่นฝั่งนู้น
แล้วอีเล่เห็นไหมอะ
ไม่เห็นหนูก็บอลมองไม่เห็นหนูตรงไอ้แต่เบาเลย
แล้วเราปีนบันไดนี้เอาไหม
ไม่เอาไม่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 
เนี่ย ลูกหัวไหม ลูกหัวจระเข้
ไม่
No no no
โอเคโอเค ต่อไปเราไปดูอะไรนะ
หมี
หมี
หมีต้องขึ้นทางนี้ทางนี้
เฮ้ยต้องไปดูแล้วว่าหมีทำอะไร
โอ้หนู
กินใบไผ่มันยิบกินเหล็กเดียวนี้
น้องหมี ทำอะไรอะถามดูสิ
ไอ้หมี ไอ้จูไอ้จูน้อย
ถามดูทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
หมี
หมีทำอะไร
ผิวเป็นมันเลยนะพี่หมี เรียกอะไรพี่หมี
หมีกินไม่ไป
กินไม่ไป
ไม่ไปเหรอไม่ไปไหน
มันกินนิ้ว
มันกิน
กินนิ้ว
นิ้วตัวเองเหรอ
กินนิ้วตัวเอง
พี่หมีเดินแล้ว
บ๊ายบาย
มันมีขาอยู
แต่น้องอ่ะเจ็บขามาแล้วสายฟ้า
่
น้องมุกเห็นไดโนเสาร์หรือยัง แล้วไดโนเสาร์อยู่ฝั่งไหนอะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ไหนนำไปไปดูอะไร
ดูรถอะ
ไปดูไดโนเสาร์ น้องจะพาไปดูไดโนเสาร์ใช่ไหม
จับบอมบอมอยู่แล้ว
ไดโนเสาร์ปลอมๆแล้วไดโนเสาร์จริงมีไหมอะ
บอมบอม
ไดโนเสาร์จริงก็มีเหรอ
มีตัวจริงตายไปแล้วอยู่ตัวปลอม
อ๋อเก่งมากตัวจริงตายไปหลายพันปีแล้วไปเฮ้ยเสียงอะไรอะ ช้างหรือเปล่า
ไปดูไป
ช้างหรือเปล่านั่นน่ะ
ใช่
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เหยียบกุ๊บกับกุ๊บกับเลย
น้องเดินดูด้วย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในป่าลึกแล้ว นกยูง
นกยูง
นั่นไง
นั่นไง
ไหน
นั่น
สีอะไร
ที่บ้านกับสีดำ
อุ้ยนกยูง
นกยูงมันนี่คืออะไรอ่ะ ไม่มีหรอ
มีนี่ไง
ไหนล่ะ
ไหน
นกเขาใหญ่
แล้วอยู่ไหนอะอ๋อนั่นไงนกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่
อันนี้อะ
ใหญ่นกฮูก
เหมือนนกเขาแมวอะ
ค่ะ
นกฮูกเหรอ
นกฮูก
นกเขาใหญ่
นกฮูก
นกอะไรนะ
นกฮูก
โอ้ยตรงนี้นกทั้งนั้นเลย โอ้ยน้อง นี่ก็นกโอ้ยืนขาเดียวด้วย นกอีโก้ง น้อง นกอะไรนะ
นกขุนแผน
นกแก้วเหรอใช่เหรอ
แผน
ไม่ใช่
ขุนแผน
นกแก้วที่ไหน นกขุนแผน
น้องตู้
อุ้ยอุ้ยนกอะไรเนี่ย
นี่ตัวนี้แก ตัวนี้
นี่มันเลยเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
เยี่ยว
น้องไม่เอานิ้วเข้าไปนะลูก
เยี่ยว
โอ้ยไหนอะเหยี่ยว สายฟ้าอยากเห็นเหยี่ยวสายฟ้าชอบเหยี่ยว ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน นี่คุยกันหรือหัวเราะ
มันหัวเราะ
เขาคุยกันหรือหัวเราะอะ
หัวเราะ
หัวเราะเหรอหัวเราะยังไง <laughs> สวัสดี สวัสดี มองเราหน่อย ว้าว เอ๊ะ เอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋อตัวข้างล่างเอ๊ะอยู่นู่นตัวข้างล่างไหนน้อง ไดโนเสาร์เหรอ
ลูกตะกุ้ง
นกอะไรนะ
ตะกุ้งสองตัว
แล้วเมื่อกี้นกหัวเราะยังไง นกเงือก
นกนี่หัวเราะยังไง เออ นั่นน่ะหัวเราะหัวเราะมันนก
หัวเราะยังไงนะ
นี่ดูมันลูก
ฮะ ลูกอะไร
อีลูกนั่น
อ๋อตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กมันก็ลูก
อ๋อถ้าตัวเล็กจะเป็นลูกมันเลยนะ
ใช่
ถ้าตัวใหญ่อะ
นั่นไง
เป็นพ่อหรือแม่อะ
นกหัวเราะอีกแล้วนกกก
ป้า
อันนี้นกกกเหรอ
อันนั้น
อุ้ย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 นั่นนะ
ลูก
เฮ้ยแล้วตัวนี้อะ
อันตราย
ตัวนี้อะ
นกเงือกหัวแรด
ลูกเงือก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันทำไงอะ มันทำยังไงอะ
แดงเลยอ่ะ
มันทำยังไงนะ
มันตาแดงเลยอ่ะ
มันตาแดงเหรออุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันทำอะไร
อ๋อ
นู่นตัวข้างบน มันทำอะไรมันทำยังไง
อ๋อ มันไอหรือเปล่า
มันไง
ไอยังไงนะ <laughs>
นี่ตัวนั้นตัวนั้น
อ๋อ
นี่เขามีไว้บอกแต่บ้านี่
เขามีป้ายบอกว่านักท่องเที่ยวรู้คุณค่าชาวบ้านรู้รักษาท้องถิ่นร่วมพัฒนาดินน้ำฟ้า
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ป่ายั่งย
มันไปืแล้วมันไปแล้ว
น ไปไหน
มันคัน
นั่น
ไหน
มันขึ้น
น้องมุกคันไหม
นู่นค่ะ
บอกเดี๋ยวกองนะอะไรอ่ะ บอกเร็วไดโนเสาร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
น้ำแดงนิ้ว
โอเคไปเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
นี่ ดูเลยแต่บ้า
ดูอะไรอ่ะ อุ้ยหาง อุ้ยหางตัวอะไรอ่ะ
กระรอก
อุ้ยทำไมตาอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
ทำไมตากระรอกเป็นแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านิ้วเข้าไปอย่านิ้วเข้าไป
มันไม่
เฮ้ยแต่ตา
มันก็กระโดดเข้าไป
มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้มานี่มาดูนี้
มันไม่กระโดด
อุ้ยตาเป็นแบบ
ป้า
แววแววอ่ะตาแบบแววแวว
ป้า
นั่นอ่ะ
แต่ป้า
ครับ อุ้ย อีกัวน่า
พี่พอน่ามันกัดเจ็บ
จริงเหรอ
มันเป็นเลือด ยายแย่นิ้วเข้าไปพี่พอน่าก็กัด
อย่าแย่นิ้วเข้าไป อีกัวน่า อีกัวน่าเป็นยังไง
หางยาว
หางยาวแล้วเป็นไงอีก มีหนามแหลมๆไหม
นี่
อยู่ที่ไหนหนามแหลม
ตรงอยู่ตรง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
อุ้ยอีกัวน่า
มีคนนั้นมันเจ็บ
เหมือนกิ้งก่าเลยไหม
เหมือนมันกัดอ่ะมัน กัดแบบกัดมันมีเลือดอ่ะมันกัดมันเป็นเลือดอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
โอเค
มันกัดเป็นเลือดอ่ะ
ไป bye bye อีกัวน่าไปแล้วนะ เอามา bye bye กล้องก่อนเร็วบอกว่าน้องมุกจะกลับบ้านแล้วนะ
น้องมุกจะกลับบ้านแล้วนะ
กลับจังหวัดอะไรภูเก็ต
ภูเก็ต
bye bye
มันกินข้าวโพดอยู่
เดี๋ยว bye bye นี่ก่อน bye bye ทุกคน ไปแล้วนะ
มันกินข้าวโพดอยู่
ตอนนี้น้องมุกสนใจอยู่กับเจ้านี่อยู่ครับ พญากระรอกดำ
มันกินข้าวโพดอยู่ครับ
โอเคครับ bye bye ครับ
บ๊ายบาย
โอเค
วิ่งได้วิ่ง
ไป
หันหน้ามานี่
หันหน้ามานี่ก่อนเร็ว มาเร็ว
ทำปากด้วย
นี่เนาะ อันไหนน้องบอกหน่อยวันนี้น้องมาดูเจอตัวอะไรบ้าง นึกเร็ว
เรือลิง
ลิงอะไรอีก จระเข้เจอไหม
เจอ
จระเข้
มันก็ยังบุกอยู่
นอนอยู่เหรอ แล้วเจออะไรอีกหมีเจอไหม
เจอ
หมีแล้วก็อี กัวน่า
อีโบน่า
<laughs> อีโบลานี่มันนั่นเรียกว่าอีโบลานี่ไข้หวัดนะ มีอะไรอีก นกเจอไหม นกอะไรบ้าง นกอะไร นกอะไร นกอะไรเดินอย่างนั้นน่ะ นกยูง ดูท่าเดินครับ ดูท่าเดิน ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องจะกลับกับใคร
กับคุณดาบ้าค่ะ
กับสายฟ้าเหรอ แล้วน้องกินน้ำอะไรเนี่ย กินน้ำอะไร ลิ้นจี่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวกลับกับสายฟ้านะ กลับไปภูเก็ต ใช่ไหม โอเค
กลับไปเล่นของเล่น
<laughs> ตอนนี้น้องมุกมาถ้ำสุวรรณคูหา
ไม่แล้วก็
น้องมุกมาดูอะไรคะ
ดูลิงค่ะ
เขาบอกว่าตรงนี้ห้ามให้อาหาร
ดูลิง อุ้ยตรงนี้ให้ไม่ได้ ตรงนี้ห้ามให้อาหารลิง ไปมาเร็วมาตรงนู้นเร็ว ตรงนี้เราเขาบอกว่า
ใจเร็ว ตั้งนู้
please do not feed monkey this area
น้อยมันหนังอยู่ตัวนะ
นั่นไงดูอะนั่งอยู่อะ นั่งกินอะไรอะ
กินกระบอย
กินข้าวโพดไง มาเร็วเอากล้วยมา นี่ลิงหรือเปล่าเนี่ยลิงหรือเปล่า อ๋อหมา
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
น้องปิ้งน้องปิ้ง
โอ้นักท่องเที่ยวเต็มเลย
ค่อยออกมาให้ไง
น้องมุกจะได้ให้ไหมเนี่ยในมือเนี่ย
นี่น้องไม้ตัวนี้มา
ตรงนี้
เอาไหมตัวนี้มาเร็วอยู่ที่ต้นไม้เนี่ย
ว่าได้เอากลับไปให้ลิงที่บ้าน
ไป
โอ้มังกี้
มาตัวใหญ่น่ายพาจับมันกัน
ให้ไหมเอาไปเฮ้ยระวัง
มันกลัวมา
มาปั๊มยิกแล้ว
กลัวมาก
ว่ามาเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของหมาเรื่องของลิง
มาลูกมาเร็วมาเร็ว
ตัวหมา
ไม่ได้
อ้าว
กับปั๊มมันกลัว
มันกลัว
พูดกันอย่างไรกันนี่
อยากให้ตัวเล็ก
ภูเก็ต
อ้าวลาวผมเก็ต พี่น้องบี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
เออ
เฮ้ยเอามานั่งให้ถ่ายรูป มึงฉลาดอย่างเงี้ย
กินโชว์ซะเลย กินโชว์ซะเลย
บีบีว้าว
<laughs> น้อง
วางให้มันไม่รู้ เพราะว่าเอียวลงไปไปให้ใคร
ตั้ง มันกินเองมัน กลับ
ไม่ใช่แล้วอีกก็กลัวเหมือนกันนะ
กันแล้ว
ทุ่งกับมันกลับทุ่งกับมัน
น้อง ข้างล่างหนุกๆเต็มเลย เราต้องให้อาหารนกน้อง
น้องต้องให้